ครับสวัสดีท่านอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์ห่างหายไปหลายวันเลยนะครับ
ใช่เลย
อาจารย์ครับมาถึงมะละกอตอนที่เก้าครับอาจารย์ครับ
ครับ
มาไกลเลยครับอาจารย์ครับ
ใช่
เรียนเชิญอาจารย์ช่วยสอนพวกเราหน่อยครับว่าวันนี้อาจารย์จะ ให้ความรู้เรื่องอะไรครับอาจารย์ครับ
วันนี้ก็จะคุยเรื่องของการเก็บเกี่ยว
ครับ
นะเรื่องของ แพคเกจจิ้ง
ครับ
นะครับ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของไอ้ตัว ที่เราคุยกันว่าไอ้มะละกอต้นเตี้ยมันมันมีจริงหรือเปล่า
อืม ครับ
นะครับ แต่ก่อนอื่นนะมีมีจุดหนึ่งที่ยัง เอ่อพอดีได้ภาพมาจากบน Facebook
โอ้พิเศษเลยครับอาจารย์
ครับก็เลยขอเอามาให้ดูกันนิดหนึ่ง
ครับอาจารย์ครับ
นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการปลูก
ครับ
นะครับตอนที่เราปลูกกันที่แนะนำว่าขอปลูกสองต้นห่างกัน ประมาณสามสิบเซนไง
ครับ
นะครับ แล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงไอ้วิธีการเก่าๆที่เราเพาะมาเป็นกระจุก
ครับ
นะครับ
ครับ
นะภาพเนี่ยนะฮะเขาเอามาเอาให้ดูก็เลยเออได้เป็นตัวอย่างที่ดีอันหนึ่งขอขออนุญาตเจ้าของกันแล้วกันผมไม่ทราบใครนะฮะ
ครับ
ก็เลย มันเป็นภาพที่มีการเพาะต้นกล้าอยู่ในถุงเข้าใจว่าอยู่ในภาชนะในถุงเนี่ยนะลงไปทิ้งไม่รู้กี่เมล็ดแต่ว่าที่เห็นเห็นอยู่ตรงเนี้ยนะประมาณสี่ต้น
ครับ อืม ครับ
ถอนทิ้งเป็นหนึ่งและที่อยู่บนเนี่ยยังยังเหลืออีกสามต้น
ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้สามต้นพวกเนี้ยนะมันก็แข่งกันขึ้น
ครับ
ก็เบียดกันขึ้นพอเบียดกันขึ้นแล้วต้นจะผอมมาก
อืมครับ
นะเพราะต้นผอมความสมบูรณ์ของต้นไม่มี
ครับ
ดอกกว่าจะเริ่มเห็นได้เนี่ยมันต้องขึ้นมาเราเมตรถึงเมตรกว่า
ครับ
และตาดอกที่ก่อนหน้านั้นเนี่ย
ครับ
เราสูญเสียโอกาสไปมหาศาลเลย
ครับอาจารย์
นะครับอันเนี้ยคือว่าวิธีการเก่าๆที่บอกปลูกกันทิ้งสามต้นเนี่ย
ครับ
ขอให้เลิกสักทีเถอะ
อืม
เพราะมันเสียโอกาสไปเยอะมากในช่วงหลายๆเดือน ช่วงตั้งประมาณสองถึงสามเดือน
ครับ
ซึ่งตรงเนี้ยนะ จำนวนผลเนี่ยที่หายไปเนี่ย น่าจะไม่ต่ำกว่ายี่สิบถึงสามสิบผล
โอ้โหเยอะเลยครับ
นะครับแล้วเสร็จแล้ว สิ่งที่ตามมาก็คือต้นต้นเนี่ยจะผอมมาก
ครับ
นะแล้วก็สูงเร็วมากนะเพราะผอม ไม่สามารถแบกรับน้ำหนักของตัวผลได้
ครับ
กับอีกอันหนึ่งพอโดนลมพัดมักจะหักโค่นหักโค่นได้ง่าย
อืมครับ
นะครับเพราะฉะนั้นวิธีการเก่าๆอันเนี้ย ผมขอให้ยกเลิกไปเถอะ
อาจารย์อย่างนี้เรื่องค่าเมล็ดพันธุ์จะสูงขึ้นด้วยไหมครับอาจารย์
ก็ด้วยไงแต่นี้ถ้าเป็นเมล็ดโกยอ่ะ
อ๋อ
ราคามันถูกเขาไม่ได้คิดถึงจุดตรงนั้น
ครับครับ
นะแต่ว่าถ้ามันเป็นเมล็ดพันธุ์ที่เราที่มันมีคุณภาพจริงๆเนี่ย ที่เราคุยกันบอกราคาเมล็ดเนี่ย เฉลี่ยประมาณเราห้าสิบสตางค์นะครับ
ครับ
นั้นเราสูญเสีย ต้นทุนเราเพิ่มมหาศาลเลยตรงนี้
อืมครับครับ
นะก็เลยแนะนำว่า นะการเพาะกล้าเนี่ยให้ให้ใช้วิธีการบ่มก่อนแล้วก็ นะแยกเป็นเมล็ดเดี่ยว
ครับ
นะครับแล้วก็เวลาปลูกเนี่ยปลูกสองต้นให้ห่างกันประมาณสามสิบเซนนะครับเพราะฉะนั้นต้นจะไม่เบียดกัน นะพอต้นไม่เบียดกันเราจะเห็นเพศของดอกเนี่ยได้ รวดเร็วมาก
อืม
ในช่วงประมาณเราเราไม่เกินห้าสิบเซนเราเราเริ่มเห็นเพศดอกแล้ว
ครับครับ
ซึ่งเราก็สามารถคัดต้นได้เลย จากตรงนั้น
อืม ครับอาจารย์
งั้นอย่าเสียโอกาสครับเพราะนั่นคือต้นต้นทุนที่บวกเข้าไปทำให้ ทำให้ผู้ปลูกเนี่ย สูญเสีย โอกาสไปมหาศาลเลย
อาจารย์ครับเมื่อกี้เอ่อที่อาจารย์บอกว่าห่างกันสามสิบเซนเผื่อว่ามีเกษตรกรตามมาทีหลังก็คือในหนึ่งหลุมน่ะปลูกห่างกัน
ณ ณตำแหน่งเดียวกัน
ณตำแหน่งเดียวกันนะครับ
นะตำแหน่งของหลุมที่เราจะปลูกเนี่ย
ครับ
นะตำแหน่งเดียวกันปลูกสองต้น
ครับ
นะครับซึ่งซึ่งอันเนี้ยเราเป็นกล้าที่เราเพาะ เพาะในในภาชนะ ที่มัน เอ่อเราใช้เมล็ดที่เราบ่มให้งอกก่อนไง
ครับ ครับครับ
เพราะฉะนั้นความสม่ำเสมอของต้นกล้าเราจะดีมาก
ครับอาจารย์
นะครับแล้วแล้วก็เอ่อ
ครับ
ตัวต้นเนี่ยจะไม่ผอมเนื่องจากว่าเราใช้ถาดหลุมไง
อืม
นั้นระยะห่าง ระหว่างต้นต่อต้นของต้นกล้าเนี่ยในใน ในขณะที่ยังอยู่ในภาชนะเนี่ยมันจะไม่เบียดกันเหมือนกับเช่นกรณีอย่างที่ตัวอย่างที่เอาให้ดูเนี่ย
ครับครับ ครับครับครับ
นะครับ นะครับอันนี้ก็เคยขอย้ำอีกนิดนึงนะในในจุดตรงนี้พอดีไปไปได้ภาพมานะครับ
ครับครับ
ต้องขออนุญาตก็ขอบคุณเจ้าของเจ้าของภาพด้วยนะครับ
ครับครับ
นะ ทีนี้มาดูว่าหลังจากที่เราปลูกไปแล้วถึงช่วงเวลาที่เราจะ ได้เวลาเก็บเกี่ยวผลผลิตละนะครับ
ครับ
เราทำไง วิธีการเก็บเกี่ยวผลผลิตเนี่ยง่ายสุดก็คือจับจับผลเนี่ยยกขึ้น นะแล้วกระแทกนิดนึงก้านก้านผลก็จะหัก
อืม
นะครับจับยกขึ้นกระแทกนิดเดียวนะครับ
ไม่ต้องใช้กรรไกรตัดอะไรนะอาจารย์นะ
ไม่ไม่ไม่ต้องครับกระแทกนิดเดียวมันก็หักละนะเพราะมัน
ครับครับครับ
น้ำหนักตัวผลเนี่ยมันค่อนข้างเยอะแล้วพอเราดันกระแทกนิดนึงก้านก็เปราะ
อ๋อครับครับ
หักง่าย นะครับ
ครับ
นิดเดียวเองนะครับ นี้สำหรับมะละกอดิบ นะการเก็บเกี่ยวผลมะละกอดิบไปเกี่ยวในช่วงที่ ผลได้ขนาด นะครับ ก็ประมาณเราๆสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของอายุผลนะครับ
ครับครับ
นะครับ ก็ไม่มีอะไร แปลกพิสดารมาก
ครับ
นะครับแล้วก็เรื่อง ความพิถีพิถันเรื่องของตัว ผิวจะกระทบกระแทก
อืม
ก็ยังไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่
อาจารย์ครับตรงนี้ผมขออนุญาตนิดหนึ่งครับ
ครับ
เอ่อ การที่ยกผลขึ้นเพื่อให้ขั้วผลมะละกอหักเนี่ย ถ้า มีเป้าหมายไหมครับว่าให้หักจากลำต้นหรือให้หักจากขั้วของผลมันมีอะไรต่างกันไหมครับอาจารย์
เอ่อ มันจะหักใกล้ๆกับขั้วผล
อ๋อ
นะครับ นะมันจะไม่มีไม่มีส่วนมีก้านผลติดมาน้อยมากซึ่งก็ไม่ได้เป็นปัญหา
แล้วถ้าเกิดมันมันหลุดบริเวณ ด้านบนของผล เลยครับเลยเหรอครับอาจารย์
เอ่อตัวหมายถึงว่า
ที่ขั้วเลยครับอาจารย์
เอ่อ จากก้าน ของตัวลำต้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มันก็จะมีก้านขั้วติดมาใช่ไหมครับอันนี้ก็หักทิ้งได้
อ๋อโดยที่จะไม่ทำให้เกิดการสุกแก่เร็วขึ้นอะไรหรอกนะ
ไม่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 เกี่ยวครับไม่เกี่ยวครับ
ไม่เกี่ยวนะครับอาจารย์ครับ
การสุกแก่นี่ขึ้นขึ้นอยู่กับตัวอายุผล
อืม
นะครับ
อาจารย์แล้วเวลาเก็บขอนิดนึงครับเก็บตอนแต้มกี่แต้มดีครับอาจารย์
เดี๋ยวครับอันนี้มะละกอดิบ
อ๋อเดี๋ยวมีใช่ไหมครับ
นะครับ
ครับครับ
นะถ้าเป็นมะละกอสุก
ครับ
นะจะต้องเก็บในช่วงที่ผลแก่ได้ที่
อืมครับ
ก็คือ ก็ก็คือเราเรียกว่าเจริญเติบโตเต็มวัย
ครับ
นะครับซึ่งมันจะมี ตัวชี้บ่งให้เรา ให้เราเห็นอยู่อันหนึ่งนะตัวชี้บ่งที่เราเห็นได้ก็คือ แต้มสีเหลือง
ครับ
นะครับซึ่งเราเรียกระยะนี้ว่าเป็นระยะมะละกอแต้ม นะครับจะจะกี่แต้มก็ตาม นะครับ ได้ทั้งนั้น
ครับ
นะครับเราเรียกว่าเป็นมะละกอแต้มนะครับ ก็ ระยะนั้นแหละเป็นระยะที่ ตัวผลเนี่ยเจริญเติบโตเต็มวัย
อืมครับ
นะครับ ซึ่งอันนี้วิธีการเก็บเกี่ยวก็ใช้หลักการเดียวกันแต่ว่าต้องระมัดระวัง อย่าให้ผลเนี่ยครูด นะหรือมีรอยชอกช้ำได้
ครับ
เพราะว่า รอยช้ำเหล่านี้มันจะเป็นตัวทำให้ผลเนี่ยเน่าและผิวไม่สวย
ครับ
นะเสร็จแล้วก็ ใช้โฟมใช้โฟมตาข่ายเนี่ยใส่เพื่อป้องกันการกระแทก
อืมครับ
นะซึ่งจะต้องพิถีพิถันมากกว่ามะละกอดิบ
ครับ
นะเพราะมะละกอดิบการขนส่งบางครั้งก็มีการทั้งใส่ถุงบ้างไม่ใส่ถุงบ้าง ก็คือเหมือนกับแทบจะเรียกว่าเกือบจะโยนกันไปเลยนะ
ครับครับ
นะครับ แต่ว่าอันนี้ไม่ได้อันนี้ต้องต้อง ป้องกันอย่างดี นะเพราะถ้ามันมีรอยช้ำเมื่อไหร่ปั๊บมันจะเป็นจุด ทำให้ผลเน่าได้
ครับ
นะครับ และสิ่งสำคัญอันหนึ่งก็คือเอ่อในช่วงก่อนก่อนหน้านั้นเนี่ยสักสองตอนมาก่อนเนี่ยลืมพูดไปอันหนึ่งว่า ไอ้ตัว มะละกอผลสุกเนี่ย นะ สิ่งสำคัญอันหนึ่งก็คือมันจะต้องมีความหวาน ก็คือต้องมีบริกอย่างน้อยสิบคูณจะสิบสองบริกขึ้นไป
อืมครับครับ
ถ้าความหวานไม่ได้เนี่ย การใช้เป็นรูปของมะละกอสุกนั้นถือว่าเป็นคุณภาพต่ำ นะครับ
อาจารย์ครับตรงนี้ถ้าเกิดช่วงท้ายของการเก็บเกี่ยวผลผลิตใช้ศูนย์ศูนย์หกสิบเข้าไปมีปัญหาไหมครับ
ไม่ได้ ไม่ไม่ครับ ตรงเนี้ยนะ
ครับ
ก็ลืมพูดไปอันหนึ่งเกี่ยวเรื่องของการใช้ปุ๋ย
ครับ ครับ
นะครับ หลายๆกรณีเราจะพบว่าพอมะละกอใกล้เก็บเกี่ยวปั๊บเนี่ย เกษตรกรก็จะไปใช้เป็นตัว แปดยี่สี่ยี่สี่บ้าง
ครับ
เพื่อให้รสชาติหวานตามที่พ่อค้าหลายๆท่านแนะนำไปก็มี
ครับ
นะครับ แต่สิ่งที่ตามมาก็คือ ผลที่ใกล้เก็บเกี่ยวชุดเนี่ยนะ รสชาติอาจจะได้เพราะผลโตเต็มที่แล้ว แต่ผลที่ตามมาทีหลังที่กำลังเติบโตเนี่ย มันขาดไนโตรเจนคือไนโตรเจนมันต่ำ
อืมครับ
เพราะฉะนั้นผลจะไม่ขยายเท่าที่ควร
หมายถึงผลมะละกอชุดใหม่ด้านบนใช่ไหมครับ
ที่ที่ตามหลังมาในระยะนะก็อย่าลืมว่าในในต้นมะละกอต้นเดียวกันเนี่ย
อ๋อ ครับครับ ครับ
มันมีทุกระยะเลย
อืมครับ
นะครับ นะมันมีทุกระยะตั้งแต่จุดกำเนิดดอก
ครับ
นะแล้วก็มาเรื่องของ ตาดอกตาดอกกำลังพัฒนา มาใกล้ถึงดอกบานดอกบานผลอ่อนนะ แล้วก็ผลกำลังเติบโตมามันมีทุกระยะ
ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่แนะนำไว้ก่อนหน้าเนี่ยเรื่องของ เรื่องของตัวสัดส่วนของปุ๋ยที่แนะนำไว้ก็คือ สามหนึ่งสอง สี่หนึ่งสาม หรือห้าหนึ่งสี่
เช่นสูตรอะไรครับอาจารย์
นะ ก็สามหนึ่งสองก็อย่างเช่นยี่ไปเจ็ดสี่นะครับนะฮะ
อืมครับครับเยี่ยมเลยครับ
นะครับก็คือตัวท้ายต้องไม่ต่ำมาก
ครับ ครับครับ
นะครับเพราะฉะนั้นไม่แนะนำให้ใช้ยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ด นะเพราะว่าเนื้อจะจืดแล้วก็มีโอกาสเละได้ง่าย
อาจารย์แล้วถ้าเกิดนึกอะไรไม่ออกใส่สิบหกสิบหกสิบหกล่ะครับจะเกิดอะไรขึ้นครับอาจารย์
ปุ๋ยสูตรสิ้นคิดใช่ไหม
ครับ
ก็ก็ได้แต่ว่าขนาดขนาดผลอาจจะไม่ได้เท่าที่ควร
อ๋อครับครับอาจารย์
นะครับเพราะความต้องการไนโตรเจนเนี่ยมันสูง
ครับ อืมครับ
ขณะเดียวกันความต้องการตัวปุ๋ยตัวฟอสฟอรัสเนี่ยต้นไม้ผลเนี่ยต้องการ นิดเดียวเอง
อาจารย์แล้วถ้าเกิดใส่ยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ดจะเกิดอะไรขึ้นครับอาจารย์
เอ่อเนื้อจะจืดแล้วมีโอกาสเละได้ผลอาจจะได้ผลใหญ่
อ๋อ ครับครับ
ก็คือเอ่อคล้ายๆคนน่ะ
อืมครับ
คล้ายๆคนตัวอ้วน
ครับ
แต่ไม่ได้แข็งแรง
ครับครับ
นะครับผม
อ๋อเนื้อจืดเหรอครับอาจารย์
ผมเรียกว่า ต้นไม้เป็นเป็นเป็นโรคฉุ นะเป็นโรคอ้วนฉุนะครับลักษณะแบบนั้น
อืม ครับ ครับครับ
นะครับ งั้นการขนส่งครับสำหรับตัวผลมะละกอสุกจะต้องใส่โฟมตาข่ายเพื่อป้องกันเป็นเรื่องถึงปลายทาง
ครับ
นะ อาจจะต้องมีการบ่มหรือไม่มีการบ่มก็แล้วแต่นะครับ นะก็สุดแท้แต่แต่ปกติแล้วเนี่ย การบ่มช่วยเนี่ย นะจะทำให้โอกาสของอาการเน่าจะลดลง นะครับเพราะผลมันจะสุกค่อนข้างสม่ำเสมอกัน นะครับ เราจะหลีกเลี่ยงเรื่องของอาการเน่าได้ค่อนข้างค่อนข้างเยอะค่อนข้างมากทีเดียว
อ่ะ อาจารย์เวลาบ่มช่วยนี่ทำยังไงครับ
ก็ก็ใช้เอเอเทฟอนเนี่ยได้ใช้เป็นรูปของแก๊สได้โดยที่ไม่ต้องแช่
อืมชุบชุบเลยเหรอครับอาจารย์
นะครับ ไม่ไม่ชุบครับก็คืออาจจะใช้เป็น ใช้เป็น วัสดุ อย่างเช่นสำลีเนี่ยชุบ
ครับ
นะชุบแล้วเสร็จแล้วก็อยู่ในภาชนะปิด ให้ลม
อ๋อ เอาผ้าใบปิดอย่างเงี้ยนะครับอาจารย์
ให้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 เป็นให้ให้เป็นรูปของภาชนะปิดอาจจะอยู่ในกล่องหรือในห้องอะไรก็ได้นะครับ
อาจารย์ ขออนุญาตครับความเข้มข้นเอทิฟอนใช้สักประมาณเท่าไหร่ดีครับอาจารย์
ใช้ประมาณ สองถึงสามพัน มันก็ต้องยุ่ขึ้นอยู่กับ
ปริมาณนะครับอาจารย์อ๋อ
ปริมาณของตัวผลผลิตที่เราจะใช้ด้วยนะครับ
สองถึงสามพัน พี พี เอ็ม นะครับอาจารย์
ใช่ครับแต่ว่า
ขอบคุณครับ
ใช้ สองถึงสามพัน พี พี เอ็ม แต่ว่าอาจจะต้องวางหลายจุดไงคือถ้าเผื่อถ้าเป็นห้องใหญ่แล้วก็อาจจะมีพัดลมช่วยนิดนึงเพื่อให้เกิดการหมุนเวียน
อ๋อ ครับครับ
นะครับ
แล้วมะละกอ
ก็ปกติก็จะ บ่มไว้ประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมง
มะละกอนี่ซ้อนกันได้ไหมครับอาจารย์
ก็ซ้อนกันได้ครับ
ครับ
ซ้อนกันได้เพราะมันเพราะตัวผลมันมันไม่ได้เป็นรูปสี่เหลี่ยม
ครับครับ
งั้นระหว่างตัวผลก็จะมีช่องว่างไง
อ๋อมันมีช่องว่าง
ครับงั้นถ้าไอ้ช่องว่างตัวเนี้ยถ้าเรามีพัดลมเข้าไปช่วยเนี่ย
ครับ
มันจะช่วยให้การหมุนเวียนของอากาศเนี่ยหรือรูปของแก๊สเนี่ยสามารถแทรกซึมเข้าไปในระหว่างช่องว่างตัวนี้ได้ได้ดีมากขึ้น
ครับครับ
นะครับ
ครับ
ครับอันนี้ก็เป็นช่วงเรื่องของเรื่องของการเก็บเกี่ยว
ครับครับ
นะครับ เรื่องของการขนส่งกันเรื่องก่อนที่ไปถึงการตลาดนะครับ
ครับ
อีกเรื่องหนึ่งนะครับเรามักจะได้ยิน ได้ฟังได้เห็นการโฆษณาเกี่ยวกับเรื่องมะละกอต้นเตี้ย
เอ้าไม่มีเหรอครับอาจารย์
บอกพันธุ์นี้เตี้ย
<laughs>
ไม่มีหรอกครับ
ครับ
เพราะว่าถ้าเปิดเริ่มต้นจากเมล็ดยังไงเนี่ย เมล็ดนั้นมันจะต้องมีเรื่องของ juvenility
ครับ
นะเรื่องของความเยาว์วัยตรงนี้ติดมากับเมล็ดเสมอ
อื มครับ
เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีจำนวนข้อ นะจำนวนข้อที่ ต้นมะละกอเติบโตขึ้นมาก่อน
ครับ
ก่อนจะพ้นช่วงของความเยาว์วัย
ครับ
มันถึงจะมีจุดกำเนิดดอกเกิดขึ้น
ครับ
ซึ่งตรงเนี้ยนะก็ เกิดขึ้นได้เร็วหรือช้า สิ่งหนึ่งคือความสมบูรณ์ของต้น
ครับ
นั้นถ้าต้นผอมมันก็เกิดขึ้นช้า นะครับต้นไม่สมบูรณ์มีใบไม่กี่ใบเนี่ย จุดกำเนิดดอกมัน มันเกิดขึ้นได้ช้าแล้วมันก็จะฝ่อไป
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้น เรื่องของพันธุ์มะละกอต้นเตี้ยไม่มี นะครับแต่สิ่งที่เราสามารถทำได้ นะเกี่ยวกับเรื่องของมะละกอต้นเตี้ยก็คือว่า ใช้ กิ่งพันธุ์
ครับ
นะ อาจจะ กิ่งพันธุ์ของต้นมะละกอที่ให้ผลผลิตแล้ว นะครับเอามาปักชำหรือตอนก็ได้
อืม ครับ
นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยนะ กิ่งพันธุ์พวกนี้มันพ้นช่วงของความเยาว์วัยไปแล้ว
ครับ
นั้น พอเริ่มปลูกปั๊บข้อแรกที่อยู่ติดโคนติดพื้นเลยมันก็สามารถผลิดอกได้
ครับ
นะก็เป็นต้นเตี้ยละทีนี้
ครับ
นะครับแต่ว่าถ้าผมพูดถึงพันธุ์บอกเขามีพันธุ์ต้นเตี้ยไม่มีครับ
ครับ อืมครับครับ
นะครับ อันนี้ถ้าจะทำให้มะละกอ เอ่อ เราจะมีไอตัว มะละกอต้นเตี้ยเนี่ยนะครับ สิ่งที่เราทำได้ก็คือเรื่องของ ปักชำ
ครับ
นะครับเรื่องของการเสียบยอด
ครับ
เรื่องของการตอน นะครับ การเสียบยอดก็การตอนมันก็หลักการเดียวกันก็คือ มันไม่มีเรื่องของช่วงของความเยาว์วัยตรงนี้เข้ามาเกี่ยวข้อง
ครับ
นะครับ กับอีกอันหนึ่งนะครับ เรื่องของตัว พันธุ์มะละกอเนี่ย
ครับ
ปกติถ้าเผื่อ เราเริ่มจากการเพาะเมล็ดเนี่ย โอกาสที่พันธุ์มันจะกลายมันมีอยู่ตลอดเวลา
ครับ
แล้ว ถ้าเราไม่ควบคุมเพศดอก นะครับ
ครับ
มันก็ลำบาก
อืม
แต่นี้อันหนึ่งก็คือ ถ้าเราคิดว่า เราอยากจะปลูกต้นกระเทยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแล้วก็อยู่ให้มันมีความสม่ำเสมอของพันธุ์เดียวกันเลย
ครับ
นะครับอันนี้ก็คงต้องใช้วิธีการขยายพันธุ์แบบไม่ใช้เพศ
อืมครับครับ
นะครับซึ่งการวิธีการขยายพันธุ์แบบไม่ใช้เพศตัวนี้นะ อาจจะต้องใช้วิธีการปักชำ
ครับ
เสียบยอด
ครับ
นะซึ่งเราต้องมีการคัด นะคัดโคลนคัดต้น
ครับครับ
นะเฉพาะต้นนั้นๆออกมา
ครับ
นะงั้นถ้าต้นนั้นมีมีคุณภาพดีเนี่ยเราใช้ต้นนั้นเนี่ยมาเป็นพ่อพันธุ์และขยาย นะทำเป็นต้นแม่พันธุ์
ครับครับ
นะครับ
อืมอาจารย์ครับพอจะไปถึงเรื่องโคลนแล้วเนี่ยแม้ว่าจะกระชับนะครับ
ครับ
แต่มีคุณภาพแบบเต็มที่เลยครับอาจารย์ครับในตอนที่เก้านี่นะครับ
ครับ
ครับเรื่องโคลนขออนุญาตไปตอนที่สิบได้ไหมครับอาจารย์ครับ
ได้เลยครับได้เลยครับ
ครับงั้นตอนที่เก้าขออนุญาตจบไว้เพียงเท่านี้ครับอาจารย์ครับ
ครับได้เลยครับ
ครับอาจารย์ครับกลับขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับ